คือเราคุณละแ,แล้วคุนมาเลยเจ้าหญิงมิถิหารใช่คุณมา,าคุนตีเออแล้วคุนมาาหแอะ่ะเก็บใส่กระตุกแบบนะแบบนะโตมันบกินบ่ได้แล้วนะเราเอาลงแช่กระซ้ากินได้อยู่ว่ตัวนั้นนะม,มันกินบ่บบได้อันนี้เจ้าหญ้าก,กินละอันนี้หามีแต่แป็งน,นัว เลยเจ้าสิกินยช่ป่ะนี่เย็นอนี่กอยน้่เออแล้วแต่เอาลงไปแช่แลอเป็นจอกเป็นยงนังก็ล่างไว้พอเห็นแต่ว่าน,นี่ก็สิว่า<ะ>น่ฮะนี่ลงไปแช่น้ำลห้ไก่อ้นี่มันจะท,ทมนะ่านไหไนี่ได้เออมังมีเนา่า กระทิมนี่มันใช้บมได้แล้วเจ้าจะเอาไว้ดมแม้มันเหม็นเหมือนเราอื่นดอกให้ลุงแหล่บอกแล้วว่าผบอก,น,อกน้อล<ะ>ุงแหล่ให้เจ้าบอกพบอบีว่าบบอกมันกรห<ะ>ึ่ยแต่ความเดือมันกระหึ่ยแต่าบบยันมันกินบูดขึ้นหาเจ้าอยู่ทั้งหลังคาพคนแล้ว เนี่ยไหนมันสิข้ามกระเฮ็ดเอาแล้วสาแทยงอนเลยญ่าะเลย FT เพิ่นก็เบิ่งอยู่คอยเขามาถ่ายบ่จจอยมาถ่ายือกัน,น,นนะจัดมีเนทั้งมันบวยด้านมันช็อตบ่สาไทยงอนันหลอดไฟเจ้าก็บุกเก็บไปไว้ห้องน้ำน้ำเครื่องมุ้งแล้วเหมืนจะตายได้ไหม แล้วไปกินอยังนอ้อยอางคิดไออย่างไบ้างยพี่น้องเยไปทราบึ้นก็ได้ มาเบิ่งเพื่อนชาตงอนคนกำลังจัดไม้โครงหลังคาพี่น้องเลยฮ่าตัวแดกกดตัแดดตัดแท้พี่น้องเลยฮ่ามาดิข่าหาสามนุ่มบวกกะพี่น้องเลยยานเขาวลาแทงเลยมาหาสาแตงออนก่อนอืมมาเบิ่งท้าววาก้อนอันนหนจังสิไปยเยี่ยมเพื่อน ซาแตงอ่อนก็ได้คือหินเท้าว่าเอาสบายดีสบายดีโอ้เดี๋ยวจะหาแหวกไม่ดิฟตัดเอามาทีละหน่อยแบบนี้เลยอืมแล้วจะดั่งไพ่ชายบอนได้นี่บอยางนี้มาดังอยู่บบนี้เลยโอ้อืุดหลาดอเลยเจ้าเอาไม้ตายนะมาอ้อยโดนนึ่งบ่เลยเออ การนั้นเราไม่ด oh ิบโดยไม่ดิบเบิ้ตอ้เป็นแห่งเจ้าวิธีการเนาะโดยต้องเอาไม้ตายไปใช่นะโดยวางด่งไพ่นะโดยอันนี้นี่ยแปวควันมันบ่เนี่ยโดยโดยโดยแปวควันมันต้องแปวตัวนึ่งแปวนึงตัวนึ่งแปวหนึ่งสองแปวควะเราบ่เอาวานี่ข่อยเคยยังเห็นอัดอยู่ควะขึ้นนี่ควะขึ้นนี่โดยให้จักชอบขึ้นนี่ไดยสี่ชอบได้ชอบสามชอบครึ่งเออ จะจูดต่ออีกเลยโดยมานี่ไปตัดไม่ละตัดตัดอีกบ่พอ,อบ่พอไปตัดนะจนเต็มจังจูดน,นะเนาะโดยทำบ่เต็มบ่จูดบ่บ่เป็นแห้งชาวานะ่าชิบไปตัดผมกับผมมีเงินไปตัดเลผมมีเงินไปตดัดตสิตัดบ่ชิเอาเงินให้นะโดยหับปากว่าตาันะดเนาะโดยหับปากจักทันละ่ะครับ hả là sao han vâng giờ hết đấy đây ngân lâu của tát nè tát là bùi vũ hoàn đầm na đầm na lập trang qua, rồi hải mẹ sẽ nữ đang thôi đấy này lập trang sẽ thi ờ, áo Để. tát phồn đó <laughs> <laughs> ừ. <Chúng cười> rồi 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 lòng khôn khai đấy hả rồi rồi chút này ระวังหน่อยได้แข่งแดดเป็นไข่แล้วมันแดดแห้งเนี่ยคอยเขาห่มกันคอยบวดรอดไอ <c oughs> ้เบิ่งชาวตังอ้อนกันเม็่เห็าในีใ่ชานสารพัดมพี่น้องเลยสวาเพ่น์าว่ากันหงัดต่อ Lúc này thì mình khinh xuống thả đi bài đi đó đẹp có nhóm luôn bố đây này ông mấy sơ la cái này bố bạn này mà cho hết là mất tiền thôi nè thôi mấy cái giang cả khác ý. แต่ชาวถงอ่อนอันนี้ว่าผูกคุมงานนะสัมบายนียผูกคุมงานอันโตยังไม่ได้เปลี่ยนเชื่อแต่ว่านี่นอยูอ่บ้านนี่บ้าก็เลยได้ยังสซซางกินมาเลยบูมีแน้วมูมีแนว้วมาเลยบูมีแนว้แนวสซซางกิน Ừ, bà này hòn heo vàng dù đó huyền huyền cái đống bùn mung phần mà mưa đá cả sao đi rồi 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 phải khẩu hôm gan đẹp phải đẹp, đẹp cái đất cái đó đi แม่นพ่นสีอีกหรือบ่นี่แม่นพ่นสีอีกหรือบ่คือแดดกับนักกระกรดโดดฮะบมาอะไรบ่มาอะไรฮ่า <laughs> โอ้ได้ลูกชายมาเห็ดน้ำบอ่อมนันหนิลุงแหละลูกเขย,เ,ยเออ ออมาแต่สวรรค์ใช้จานเจ้าคือมีแต่เก้าเห็นเจ้าใช้่ยเออเมื้อ้ันอปกาคคบใช้มันจะมันจะชด เลยหมได้ใช oh. right. <cn> ่แล้วใช่เรื่อยมือเอาน้อใช่เรื่อยเนี่ยมันือเนองว่ายผู้ใชในแค่ไหนมันันเ็วยังอันนี้ต้มพักชาแดงอ่อนวะเนี่ยโอ้ต้มพักแต่วานนี่นี่เนาะเชาว่านี่ เรื่อาตาได้แล้วบ่ลุงแหล่ันี่มงนี่ก็ว่ได้เออคน่าปเปลี่ยนเบิดเปลี่ยนใหม่ใเบิดอ๋อ้นอมงเเ้หโยเปลี่ยนนันไหนตัวมันงามมันแน่นอยู่กับไผ่สิเปลี่ยนไพ่บัวมักมาจอยบ่เปลี่ยนเออไม่ก็คือชื่อโรงงานเดียวหัน เอาตามนายจังได้ทีลืนพลุนพ่ัวโอ๊ยไม่ตอวดีบางามออเด้อพนมาชีเบื้องวานนี่ยโอ้ยนีคมังวานนี่ได้ใชนยังมุ้งนี่สิใชตะปูเอาบ่อเนี่ยเออตะปูเพราะว่าอาจามันเป่อยแล้วมันก็ มันเปื่อยนะมันก็หยอดลงหูมันเลยอัดเลยอันนี <ac> ้ไ ah, ด้ม <t aser świ ya> oh, oh. <that> ันถือได้แล้วมันเปื่อยปเอออัดหูมันเลยว่าอืมอืมอืมมันหนักมันมีเนื้ออัดไหมโอ้มีไฟผ้าอยู่ต้องเอานั่นอิงตามช่างไหนว่าพื้นโอ้ตัวได้สาง่ายลงแหล่เจ้าว่าตัวได้ง่ายก่อนกันเฉพาะคนกันเออ มันได้ด้วยแบบกยิงมนี้ก็ได้แบบกระตอกโลดกระพาปันกันจะว่ามอเเปเพื่อไฟในน้งนึ่งเนี่กไม่ได้ใช่พื้นส่ไผเนงว่ามันได้แบบตอกมาดิมันเลกว่มันกพออยู่หมดแบบนี้เนาะมันลุ พ่นเือสมนพ่นวัสดตกบดบวนบดซื้อเด้อนี่ลงพ่อเม็ดนะมาแล้วมะ่าไปมันรถแดดอคนองหายจะมาพ่นมาทำเจ้าน่นี่แหลเจ้าบัวบ้ามนรตกแม่แม่นว่าหแดดเมือมื่อ โอ้ชางอนยังบริจาคเลยบ่ามอนนะชาถังอนตากแลคือนี่ยคนไปนอนแล้วผู้บ่าวว่ชางอนได้สัมภาษณ์และเสนคนว่านนลงมาพี่ผ่านมอชำเอาแล้วเือเห็นแล้วนั้นนะนะเจ้าผเห็นเพือนเพื่อนบ่าเห็นเอาไใช้อ่อนอือ ủa đó, của Hà Nam là mò, chị hãy nó năm như vỡ này. Nón phần non xài Ồ, hai, cái ná mà mà nặng mang thuyền, thuyền chìm mãi đấy nữa. À, lấy, lấy. đăng nói đừng đấy. ขักเล็กตาเจ้าเนาอแบบตาแบบแบบบ่ออันเบี้ยวแบบมันได้สาข่างอันตาอันปเเากอันนี้ได้เ <laughs> <laughs> มื่อไปสัมภาษณ์เพื่อนก่อนเพื่อนไปนอนชายเนาะ่าบอเห็นนอนเพื่อนแม่เห็นเพื่อนตัวเองฮะสบายดีชาแตงอ้อนอีกครั้งหนึ่ง

อือ้ต,ตอ,อ,าาาอ้าดงอ่อนบุธธรรมดายังบุธทันวีผมเลยต่วันนี้โอ้พนช่าง่าเปลี่ยนวัดโดน <c oughs> ถ้าใคยจะมุ้งแล้บป่านนี้ เงิมึงแค่ตัวเก้าตัวใดมันน้อยเลยอ๋ออพู่นอดช่างเงินเลียนด้ววะจำเป็นแล้วเนาะจำเป็นแลวเพี่ยนไหมบบย่งใหญ่ก่อย่พนอดไหม้งามพนอดเออต้องใช้ของเพิ่นดีแล้วอันนี้หมดไหมจะนี่มันพัดไม่เนื้อดีไม่จะไม่างเลยนพอดวาจัดเอาตามคำขอเนาะ

ตงเง้องเพิ่มเงินได้อนลงแหละอย่างได้เจ้านะ่ะเจ้าว่าพันมางออกนี่เกิดเพิ่มอีเท่าไรานี่เกิดมังกนได้ต็มหมื่นน,นแล้ววาไปอีกแล้วยอดตัเชเก็นแมงมังก็มั้งนี่นะอกดนี้มาเรียตัวเชงตังมันเนีียมัน เดียวมันพผอผิดหมดได้แล้วมันหนักเลยนี่แม่แม่แม่คุณได้จังเลยตัวน้อยได้แล้วเระบอสตองนะหรือว่ายังบม่ได้ตัวน้อยนะตอกแบบนี้เลยว่าตัวที่ตัดชิมช่วยได้ไหมด้วใช่เออใช้บ่สบอสนี่แค่นี้บันได้ตัดได้เลยมันจะเอามางเถนาจะเขียนเถนาอีกด้วยใช่มันบุกงทีแล้เห็นไหแม่จะข่งบันไดชิได้มางอีกเนาะ กบุดคุณนนี่เอาลูกเอาบัวเอารวยด้วยใจกเหตุเทือนเวลาเหตุอะไรนีกเนี่ใช่ในอนาคตเนาะพบแม่ไม่สี่แปด้เใหญ่ปานไม่น่าซิบแข้งหกคนได้เนี่ยเนาะมันมาเ่นดนไหนคเน่ะมันอยู่กองที่ไ้นอวบุดคุได้พัวรวยเด้มันบอกว่าได้แล้วชาเยฮอนันดว่าตีีพมเลยตีละขนอยากได้พัวรวยกั ชีวิตของคนເຖີມມີຜູ້ມັກແບບນີ້ບໍ່ໂຍຂອງເພີນນີ້ຜູ້ມັກອบບໍນຕດດຄົນດວີຕິໂດແນວມແກ บดหึงขนาดเนาะจนค่อยทายคิดจบยังบดอยู่ยังค้มอยู่เนาะเมื่อปดว่าดอกค่อยคือว่าผมได้ดำไปไหนนะถ้าบราจอยเข้ามาอีกเนาะถึงนี้เพิ่นว่าจิตื่อเอ่มร้อยอิ่มยังให้สร้างก้อนเพิ่นว่าแล้บอกเพื่นว่าสิเลนเขาก้อน พอก็นคนาทีาน่นี่นะบอนี่น้าพนนั่งผ้าคอยนะหอ,ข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 อม่วงเน่ย <c oughs> ดูันบอเนี่นี่ <c oughs> แมนผานหงอนมีเพชร่านบ้าจ้อยอยูว่วบม่มี่ช่ํเจ้าก็เอาในตีแหละอาอนนี้เป็นสตื่นมายยโกหาได้กันเยยกขับาหาบ่าจ้อยพุ่มตีเนาะ เอฟซีว่าโอ้กิ๊กกิ๊กบ่าวจอยได้สาถึงอนนี่อนเลยแม่แม่ลีว <laughs> <ม><ฮ>ะเอฟซีห<ม>ยอกใช่ไ่มวะเดีย๋ยว <laughs> จะว่าไปหลักบอลใหม่คุณนอ้ออ่านเป็นไปได้่ะอย่างว่านี่แล้ว <laughs> มันย่าผ <laughs> ู้นั้นเมื่อบันผู้นี้ก็ไปปราบรถแม่นวะเอาเล <laughs> แล้วใช้หลักคุยกับคนอื่นแล้ว ว่าทาได้งอนแม่นลมอลีว่าใช้กันไะด้อหวั <c oughs> ขี้บ่ได้เลยว่รถเทปนี่ขี้แต่แล้วมันห <c oughs> นูทักแป้ง ให้เวียดแปลงแม่บ้านเะนี่ยหาตีไก่ต้มชูอันลุงหน,น่ยกินนะถ้าแตงอ่อนเลี้ยงนะตัวไก่นะหมมีไก่หมมีไก่ซ้่มนี่แหละไก่กระพาชองโตเลยจุกคน ตกินอะไรกแล้วล่ะเพิ่นเอาไว้กินข้าวเนาะไว้กินข้าวเศษเพิ่นบ่า,าทั้งนั้นจัดลำเลียงไม่ขึ้นอีกละด้ทางเทิงนะเนบูดขนาดนี ชาถงอ่อนบดเท่าบ่บอเอาไปล่างลุงแหล่นะบอกบอกชาถึงอ่อนนี่กระโตกนี้ล<ห>้ฮะเจ้าบวบูดว่าเถอเจ้าบวบอกื้ยังบวดรันเลยก็บวบล๊กแล้วสางเหม็นบูดได้ชาติงอนได้เอาลงมาวางอยู่เดินพี่มองน้ำพี่ก็เดียกทิ้ม <ชา S 2> ละ ไป่าตงอนเอากระโต๊ไปทอกวางเจ้าล bon ่างถ้วยพผกระามหัมันเบนบูดแห้งขึ้นในนั่นหน่อยลุงแหล่ป๊เพื่อนย้อนหน่อยกินข้าวดังแล้วนะไม่ยั้งยี่หันนะฮะกระชานกระชานอ๋อไปเอากระโต๊ไปทอกทิ่มไป พอชเบิึงนาเจ้าชีเห็ดเป็นอยู่บ่มันเหม็นบูดให้ได้ชาวไร่งอนได้ต้องหายบอจ้อยแล้วบอกจังพังคอยบอกเจ้าบ่พังบ่ชาวไร่งอนต้องบอจ้อยบ่เจ้าจังที่เสื้อนะนี่พี่นอ้อยเรากำลังบอกชาวไร่งอน เอาไปล่างกันคือเรแล้วคุณมาเลยเจ้านไม่ทิ่หายให้ขึ้นมา เราขึ้นมาทางอินไทยอ่เขี่ยแ่กระตกแบบนะแบบนะตัวมันบกินบบได้แล้วนะเราเอาลงแช่กระซามกินได้ใช่ป่าวตัวนั้นนะมันกินบบได้อันนี้เจ้ายากินแล้วนนี่หามีแต่แป็งนัวหรืเจ้าจะกินใช่ป่าวเนี่เขีนแล้วเขียนในชอเออเอาแล้วแต่เอาลงไปแช่เด้อเป็นจอกเป็นยังกัล้างไว้ ก็เห็นแต่ว่านนี่ก็สิว่านะฮะนี่ลงไปแช่น้ำให้ไก่เลยนะมันชีทิมนะว่านไหไก่นี่ได้เออวานะงนม,นมีเน่ากระทิมนี่มันใช้บุได้แล้วเจ้าจะเอาไว้ดมแหมมันเหม็นเว้นเ่าอื่นดอกให้ลุงแหล่บอกแล้วเราบุบอกนอะลุงแหล่ เจ้าบอกผดบอกว่าบมบอก่ารา่ความยกนกว่า่ันมันกินบูดขึ้นหาเจ้าอยู่ทั้งหลังคาพูดแล้วนี่ไหนมันสิง,งามกระเฮ็ดเอาเลยส่แตงอนเลยง่ายเละเอ็ดที่เพิ่นกอาเบิ้งโย่คอยเข้ามาถ่ายบดจอยมาถ่ายข้กัน จัดเมียนจังมันบ่ย่านมันช็อตบ่ราสาดงอนอันหลอดภัยจะขับรกเก็บไปไว้ห้องน้ำน้ำเครื่องบัดมุ้งแล้วหัดจากใต้เด้นี่แล้วจะกินอย่างนออย่างพีชไอแบบ คนหลายบ่เวะห้านได้หรอจะขี่รถไปบ่เอออปะมันแปดพุ่นเออมันกูทันแล้วให้สอดได้นี่ระวังดีๆเด้อเออถอดอยู่เพุ่นละนั่นละได้น้ำแช่ไว้บ่านะใครกว่าทิ่มไว้แบบนั้นมันบูด แเอ้นยังหันกอมเมนให้เราหัวน้องเลยน้องกะคอยบอกเพื่อนอ่แลนะคานบอกเราอ่ะมันบูดก็ได้ Hmm. <laughs> <NXT> นคล no ิปน uh ี nice <c oughs> ้ก็ติได้ขอจบคลิปลงซ้ำนี้ละเฮาก็ติได้ออกไปหาทีมงานกันมาอัปเดตสาวแตง่อนให้บ่งเฮ้ยบอกไอ้เพื่อนล่างถ้วยกินเนี่ยมาบอกไอ้สาวแตง่อนเก็บถ้วยมาแชร์เสร็จแล้วหมูเป็นมาเมื่อไดรเห็ดอัญนาอยู่เอฟซีเพื่อนกับ อุ๊กใจขึือกันได้ฮ่พีีน้องเลย่ะโอเคคลิปนี้ก็จบคลิปลงซรัมนี่ละจังไรก็ขอให้อ c ฟซีทุกทา่านฝากติดตามหับสมในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง